ครับท่านกำลังชม รายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เราส่งผ่านทีวีดาวเทียม 13 สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง แล้วก็รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตี 5ถึง6โมงเช้าเป็นประจำนะ วันนี้เรากำลังพูดถึง ความเป็น คนมีกระตังอะนั่งอยู่กับที่นานๆก็เป็นเหตุให้คนนั่งอยู่กับที่นานๆคนมีกระตังอายุสั้นนะครับ เขาก็ค้นพบว่าจากที่เราพูดกันมาเนี่ย การนั่งนานติดต่อกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเป็นเหตุ ให้เกิดเป็นมะเร็งเยอะแยะหมดนะครับ นะ ตอนเมื่อกี้นี้เราพูดถึงสมองและการนั่งเฉยๆเนี่ย สมองจะทำงานช้าลง หัวใจทำงานช้าลง เลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองน้อยลงออกซิเจนในสมองน้อยลง การที่เราจะได้ขยับหรือยืนอะไรมั่ง สมองจะได้รับออกซิเจน จะได้มีการปลดปล่อยความ ตึงเครียดในสมอง จะทำให้อารมณ์เราดีขึ้น ทีนี้เรามีคุยกันเรื่องปัญหาท่าทางด้วยนะ คอบ่าไหล่เนี่ยปกติ ถ้าเรายืนแน่นะมันก็ต้องนั่งตรงคอบ่าไหล่ก็ตรงนะเนาะ แต่พอนั่งนานๆขาท้อง หลังเราก็จะโอนเอียงอย่างนี้นะครับ นะเราก็ต้องให้หลังตรงเข้าไว้ การทำงานกับคอมพิวเตอร์การรับโทรศัพท์ ใช้แบบการเอาหูไปแนบกับโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย ล้วนแล้วจะทำให้เกิดการล้าของกระดูกสันหลัง ส่วนคอ ความไม่สมดุลพวกนี้จะทำให้เรามีการปวดคอบ่าไหล่ได้ นะครับ อันนี้ที่คอ หลัง การนั่งนานเกินไปจะทำให้หมอนรองกระดูกสันหลัง มีแรงกดเพิ่มขึ้นนะ มากกว่าถ้าเรายืนนะคือเรานั่งตัวงอว่างั้นเถอะ จริงถ้างออยู่บนหน้าคอมพิวเตอร์นานๆนะครับ แล้วพิมพ์คอมพิวเตอร์ไปเรื่อยๆคนพวกนี้พอนานเข้าจะเป็นโรคปวดหลัง ปวดหลังแบบต้องกินยานะ เพราะฉะนั้นเราควรขยับ ให้ คือร่างกายลุกเดินมั่งยืนมั่งเนี่ยนะครับการเคลื่อนไหวอย่างเนี้ย จะทำให้หมอนรองกระดูกมันได้ปรับสภาพ นะครับและขณะเดียวกันนะ ก็จะมีการขยายตัวทำให้การดูดซึมเลือดสารอาหารมาเลี้ยงอวัยวะต่างๆทำได้ดีขึ้น นะ เสร็จแล้วเราก็มา การที่เรานั่งนานๆหมอนรองกระดูกมันถูกบีบอัด แน่นเข้า มันจะเสียความยืดหยุ่น ทำให้อาจจะเกิดภาวะ การปริ้นของหมอนรองกระดูกก็คือปวดหลัง บางคนอาจจะต้องผ่าตัดหลังเลยนะไม่ใช่ของเล่นหรอก การนั่งนานเกินไปจะทำให้เกิดการเสื่อมสภาพของกล้ามเนื้อ การยืนหรือเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยจะมีการดึงตัวของกล้ามเนื้อหน้าท้องหลัง นะครับถ้าหากเรานั่งอยู่ไปเรื่อยๆการดึงไม่มีเลยนะ จะเป็นให้เกิดความอ่อนแอของกล้ามเนื้อหน้าท้อง แล้วเป็นนานๆก็เกิดภาวะปวดหลังได้ การนั่งเฉยๆกับการทำให้ปวดหลังมากขึ้น <laughs> ทีนี้สะโพกการนั่งนานๆสะโพกกล้ามเนื้อรอบสะโพกจะมีการดึงล้างดึงเนี่ยนะครับ การเคลื่อนไหวของข้อสะโพกก็จะลดลง การนั่งอยู่ที่ท่างอไม่ได้เหยียดอย่างนี้ครับ ในผู้ที่สูงอายุนะครับ การเคลื่อนไหวยิ่งลดลงลดลงก็จะเกิดการดึงรั้งของข้อสะโพกมากขึ้นมากขึ้น เป็นเหตุให้เกิดการสะดุดหกล้มได้ง่ายๆการนั่งนานเกินไปยังทำให้กล้ามเนื้อสะโพกกล้ามเนื้อด้านหลัง ไม่ได้ทำงานกล้ามเนื้อพวกนี้จะอ่อนแรงลง จะทำให้การเดินหรือวิ่งไม่ดีคือเดินแล้วเซครับ ตอนนี้ผมเป็นเหมือนกันนะกำลังแก้อยู่นะครับ ทีนี้ความผิดปกติของขาจากการที่เรานั่งนานเกินไปนะ เส้นเลือด อุดตันไงอย่างที่ว่าเนี่ย ถ้าเกิดการอุดตันของเส้นเลือดที่ขาเนี่ยจะทำให้การหมุนเวียนของโลหิตไม่ดีเลยนะทำให้เกิดบวมที่ข้อเท้า เส้นเลือดขอดเกิดลิ่มเลือดอย่างที่ว่าเนี่ย อันนี้อันตรายนะครับ เสร็จแล้วกระดูกเนื่องจากไม่ได้ขยับเลยกระดูกก็จะเสียความแข็งแรงลงไป ถ้าเราเดินหรือเราวิ่งมันมีการกระชับระหว่างกระดูกกับ เจ้ากล้ามเนื้อมันก็ จะทำให้กระดูกมันแข็งแรงขึ้นนะ เพราะว่ามันต้องปรับตัวรับกับแรงดึง ของกล้ามเนื้อที่ดึงกับกระดูกนะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เกิดการเดินการเคลื่อนไหว ก็จะเกิดโกรทฮอร์โมนส่ง สาร ต่างๆมาซ่อมแซมกระดูกให้แข็งแรงขึ้นเนี่ยนะ เสร็จแล้วเราก็มาสรุปว่าการนั่งนานเกินไปนะ ก็มีผลทำให้ชีวิตสั้นลง จากศึกษาจากจำนวนเป็นจำนวนผู้คนจำนวนมากเราว่าอย่างนี้ครับ ถ้าหากเรานั่ง ไม่ถึง3ชั่วโมงนะ ต่อวัน ทั้งวันนะนั่งไม่ถึง3ชั่วโมง อายุขัยก็จะยาวยืดยาวขึ้นนะ ก็ อาจจะ ยืดยาวขึ้นถึง2ปีโดยเฉลี่ยเลยนะแต่ว่าถ้าเรานั่งทั้งวันอายุเราก็จะสั้นเข้านะครับ วิทยาศาสตร์ กีฬาของอังกฤษสรุปว่า คนที่อายุมากกว่า25นั่งอยู่ในจอนั่งดูทีวีบนจอนานเกินไป ยิ่งนั่งนานเท่าไหร่นะครับอายุขัยก็ยิ่งลดลง นะ นั่ง1ชั่วโมงอายุลดลง22นาทีเท่ากับสูบบุหรี่1ตัวเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราลองดูว่า คือเมื่อกี้เนี่ยผมว่าสูบบุหรี่1ตัวอายุลดลง11นาที แต่นั่ง นาน 1ชั่วโมงอายุลดลง22นาทีคือฝรั่งเขาเอาตัวเลขมารวมกันเลยนะ ว่ามันเป็นยังไง นักวิจัยพบว่าถ้าผู้ใหญ่ พวกสูงอายุสัก60ขึ้นเนี่ยนะนั่งเฉลี่ย6ชั่วโมงหน้าจอ อายุเขาจะลดลง5ปีเทียบกับพวกที่ไม่ได้นั่งเกิน5ชั่วโมง นะ ข้อมูลตรงนี้ท่านจะเริ่มคิดได้อย่างว่า หลังอาหารเนี่ยควรจะเดินออกกำลังกาย จะวิ่งนะครับเดินนะครับ ถ้าท่านที่นั่งดูทีวีหลังอาหารหรือนั่งดูไปดูมาแล้วก็นอนเลย ให้รู้ว่ามันเสียต่อ สุขภาพเสียหายว่างั้นเถอะนะครับ ก็ อันนี้ที่ผมพูดเนี่ย ล้วนแล้วแต่เกิดกับผมแหละตอนนี้ คือ ได้นาฬิกามาที่มันวัดตลอดเวลานาฬิกานี้จะเตือน ตลอดถ้าหากเรานั่งเกิน1ชั่วโมง มันก็จะเตือนว่านั่งนานเกินไปแล้ว ให้ลุกเดินนู่นเดินไปนู่นเดินไปนี่มัน นาฬิกาพวกนี้ไปหาซื้อไว้ดีนะผมว่านะ แล้วก็คอยเตือนเราตอนนอนด้วย นอนหลับสนิทลึกไม่ลึกนะ แล้วมันก็จะรวบรวมให้ว่าตกลงเราเบ็ดเสร็จเราได้พักผ่อนได้กี่ชั่วโมงวันนี้นะ เขาทำไงไม่รู้ก็ผมดูผมก็ชอบใจ ก็เนี่ย ตอนนี้มันก็เตือนแล้วบอกว่าต้องไปเดินแล้ว นะ ผมก็จัดไว้อย่างนี้ทุกครั้งที่เขาเตือนเราก็ลุกเลย ลุก ไปเดินไปเดินมาสักพักหนึ่งนะครับหรือ ถ้ามันเตือน2ครั้งจะสมมติว่า1ชั่วโมงเรายังไม่รู้อีก อย่างกับมันรู้นะอีกชั่วโมงนึงมันเตือนใหม่เลยนะครับ เตือนแล้วก็เปลี่ยนคำพูดด้วยว่านั่งนานไป มันเหมือนจะบังคับให้เราลุกเดินให้มาก นะ อย่างนี้ครับ ก็จะต้องฟังให้เข้าใจ เสร็จแล้วผมมีเวลาอีก10นาที10นาทีก็มาแล้วนะ มาอะไรครับ ตัวนี้ครับ วัคซีน นะ วัคซีนที่อะไรล่ะที่พวกเราอยากจะใช้กันนะ มันมาแล้วมันชื่อวัคซีนMessenger RNA M Messenger RNA R Ribonucleic Acid ไอตัวที่จะสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายเรานี่แหละ ตอนนี้เขาก็มาแล้วหลังจากพวกเรารณรงค์ใหญ่แล้วว่ารัฐบาลไม่แน่แน่จริงต้องเอามาสินะครับ วัคซีนตัวนี้ เป็นตัวที่ ตอนมาใหม่ๆปี ตอนต้นปีเริ่มฉีดเลยในอเมริกา ก็มีอันนี้ครับเกิดภาวะ anaphylaxis นะ anaphylaxis ก็คือการแพ้อย่างรุนแรง นะ อาการที่เกิด การแพ้แบบเฉียบพลัน ของระบบผิวหนังเยื่อบุ หรืออาจจะเป็นทั้งสองอย่างแพ้อย่างรุนแรงเป็นอย่างไร ฉีดไปไม่ถึง10นาทีก็จะเกิดลมพิษเป็นผื่น คันทั้งตัว มีอาการบวม ของปาก ริมฝีปากลิ้นเพดานอ่อนอันนี้ครับ อันนี้เกิดชัดเลยนะ เพราะฉะนั้นตอนฉีดวัคซีน ตอนนี้ของประเทศไทยเราไม่รู้ว่าจะฉีดยี่ห้อไหนก็แล้วแต่เหอะ เขาให้ นั่งอยู่ครึ่งชั่วโมงอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ความจริงจะมีคุณพยาบาลคอยมาดูเราว่าเรามีอาการคันเคินไหมเขาก็คอยถามนะ แต่ถ้าหากเกิดอาการเฉียบพลันเนี่ยของผิวหนังเลยก็คือ มีลมพิษขึ้นมีผื่นแดงมีอาการบวมของริมฝีปากลิ้นเพดานอ่อน แล้วมันจะมีอาการอีกสองอย่างที่ตามมานะ ตามมาก็คือ เกิดอาการทาง ระบบหายใจนะมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหล เสียงแหบหอบเหนื่อย นะครับ เวลาหายใจมีเสียงหวีดนะครับมีเสียงหวีดนะ ให้รู้ว่าเป็นการตีบของหลอดลม ปอดทำงานลดลงระดับออกซิเจนในเลือดลดลง วัดจริงๆถ้าหากตอนนั้นก็กวีว่าจะวัดความดันจะพบว่าวัดความดันลดลงอย่างรวดเร็ว การทำงานของอวัยวะจะล้มเหลวนะครับกล้ามเนื้ออ่อนแรง เป็นลมอาจจะมีอุจจาระปัสสาวะราดตรงนี้ครับ ตรงนี้ นะ ก็ ให้รู้แหละว่ามันเป็นอาการวิกฤตแหละนะ ว่าวิกฤตจริงๆอ่ะ แล้วยังไง ก็ถ้าอยู่ในโรงพยาบาลที่เขาเตรียมการไว้ก็ยังพอไหวนะ ก็คือยังไง ก็ หมอเขาก็จะมี เครื่อง ปรับความดัน ให้เราหาย คือไม่ให้เราเสียชีวิต จากเจ้า anaphylactic shock นี่ นะ ความจริงเนี่ยครับ ถ้าหาก เกิด ความดันมันลดลงจากที่ปกตินะ กว่า50%นะครับก็ต้องรักษากันอย่างรวดเร็วแหละ ซึ่ง ใน ห้องฉีดยา ความ วัคซีนทั้งหลายจะเตรียมการไว้ ที่ผมพูดถึงตัวนี้เพราะว่า วัคซีนตัวอื่นที่จะมีอาการอย่างนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่มันมีกับเจ้า Messenger RNA มาก ตอนที่มันออกมาในครั้งแรกอาการ anaphylactic shock นี่พบในอังกฤษเลยครับ เกิด2ราย คือพวกนี้ มักจะมีอาการแพ้แล้วเกิดช็อกอย่างนี้เยอะ2รายที่เกิดในอังกฤษนี่ปรากฏว่าเป็นพยาบาลเขารู้ว่าเขาเป็นโรคเนี้ยโรคภูมิแพ้จะเป็นมาแล้วแรงก็พก ยานะครับ ยาที่จะช่วยชีวิตเขายาขยายหลอดลม ยาแพ้พวกสเตียรอยด์เป็นยาฉีดเลยอยู่ที่เขาเลย พอเกิดเรื่องมาเขาก็หมอก็สามารถใช้ได้เลย นะครับ อันนี้เป็นเหตุ ให้ประเทศไทยกำหนดให้ พวกที่จะฉีดวัคซีนทั้งหมดต้องนั่งรอ 30 นาที ไม่เป็นอะไรแล้วค่อยกลับบ้าน เพราะอะไร อาการพวกนี้มันอาจจะมันไม่เป็นปุบปับอาจจะไปเป็นนาทีที่6นาทีที่7ก็ได้ ถึงอเมริกามีการเรียกอะไร drive in นะครับฉีดวัคซีนแล้วก็ขับรถไปเลย อันนี้ประเทศไทยไม่ทำ <laughs> ไม่ทำแน่นอน นะ แล้วเสร็จแล้ว <coughs> อาการนั้นอาการที่หนักหน่วงนะ ทีนี้อาการโดยทั่วๆไป วัคซีนทั้งหลาย อาจจะมีอย่างนี้แหละ นะครับ ก็ทางผิวหนัง อาการทางผิวหนังก็ผื่นลมพิษ นะก็ประมาณสัก ถ้าเกิดที่ผิวหนังนะเกิดแพ้ขึ้นมาก็เป็นลมพิษสัก 85-90% จะเป็นผื่นแดงๆเลยก็ 45-55% แล้วเป็นผื่น คันโดยไม่มีผื่น 2-3% นะนี่คือระบบถ้าเกิดจะแพ้ วัคซีนนะถ้าเกิดที่ผิวหนังเนี่ย แต่ส่วนมากมันไม่ค่อยมีถ้ามีมันก็เป็นลมพิษให้เห็นนะครับ ระบบ ต่อหัวใจและหลอดเลือดมีนะครับ ฉีดไปแล้วเกิดมีอาการวิงเวียนศีรษะเป็นลม ความดันโลหิตลดลงอันนี้มีได้ถึง100อาจจะมี30หรือ35คน แต่พวกนี้พักเฉยๆก็หายได้นะครับ ระบบทางเดินอาหารมีฉีดไปแล้วอาจจะรู้สึกคลื่นไส้ อาเจียนนะครับ ถ่ายเหลว หรือนั่งแป๊บเดียวก็ต้องลุกเข้าห้องน้ำแล้วถ่ายเหลวนะ จะพบได้ประมาณ 25-30% นะครับ อันนี้นะแต่ว่ามันน้อย100เป็น25คนเองเนี่ยนะ แต่แล้วระบบอื่นๆปวดศีรษะ มี5% ถึง8%แน่นหน้าอกมีนะครับ 4-6% แต่พวกนี้แป๊บเดียวก็หายละนะครับไม่มีอะไร ทีนี้ในระบบ ทางเดินหายใจเนี่ย หอบเหนื่อยหายใจเสียงมีหวีด นะครับ มีการบวมของทางเดิน หายใจส่วนบน 5-6% นะครับ มีเยื่อบุ จมูกอักเสบคือคันจมูกนะครับอันเนี้ย ก็พวกนี้ก็จะต้องอยู่ในอาการที่ต้องบอกหมอนะ แล้วอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่า ถ้าหากอย่างนี้ถ้าเกิดมันพัดมาแล้วปุ๊บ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 มันก็เข้ามาเป็นอาการของที่ผมบอกว่า เป็น anaphylactic shock อันนี้ต้องระวัง ทำไมพูดตั้งนานมาถึงที่ต้องพูดเพราะว่ามาแล้วครับเจ้าต้นตอที่มันมีค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เยอะมากหรอกนะ โอ้ยตั้ง ฉีดกันเป็น10 ล้าน20 ล้านเพิ่งพบ ผู้ป่วยที่เป็นอย่างนี้ 2-3 พันคนเอง นะ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องบอกให้รู้ไง นะ ถ้าเรานั่งฉีดปั๊บ ฉีด messenger RNA เนี่ย เขาบอกให้นั่งพัก30 นาที รู้สึก ปากทำไมบวมๆตึงๆนะ รู้สึกอึดอัด ก็จะต้องบอกคุณพยาบาลแล้ว เพราะว่าบางทีเขาไม่ได้ดูแล้วเราความดันเกิดขึ้นเราล้มตึงมานี่มัน อาจจะไม่ทันถ้าบอกก่อนก็จะดี ก็จะปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็ดีสำหรับทั้งผู้ดูแลและตัวเราเอง นะครับอย่าได้ประมาทนะโอกาสเป็น น้อยนิด แต่ถ้ารู้ก่อนมันก็ป้องกันได้รักษาได้นะครับ ก็เนี่ยเป็น วัคซีน วัคซีน ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ที่ผมตั้งใจตั้งแต่แรกเลยว่าถ้าจะฉีดตัวนี้ผมไม่ฉีด นะครับแต่ว่าเขาก็ฉีดแอสตราให้ผมแล้วแหละแอสตราเซเนกา ก็วัคซีนเชื้อเป็ด นะ ก็จะฉีดเข็ม2ก็เดือนนู่นเดือนตุลาต้นเดือน ตุลานะ ก็คงฉีดเจ้าตัวนี้แหละ นะครับ คือ <coughs> ปกติถ้าหาก แรกๆตอนนี้เขาเริ่มจะมีนะครับฉีดเข็ม1ด้วย ซีโนแวคหรือซีโนฟาร์ม แล้วตามเข็ม2ด้วยแอสตราเซเนกา เขาพบว่ามันภูมิต้านทานมากกว่า อย่างเดียว2เข็มอะไรเงี้ยนะ นี่จากการทดลองของประเทศไทย แต่สหประชาชาติยังยืนยันว่าถ้าจะให้ดีเอาของเดิมก็ละดี เราก็ มาดูตามหมอเมืองไทยนะ ท่านก็ไม่ได้ซี้ซั้วหรอกท่านก็ต้องทดลองกับพวกท่านมาแล้ว ว่ามันยังไงเนาะ แต่ว่าถ้าจะให้ผมฉีด เจ้า Messenger RNA ผมจะต้องบอกว่าผมไม่เอา ผมไม่ฉีดเพราะว่าผมมี ประวัติ ฉีดยาแล้วไม่รู้แล้วเป็นลม นะอย่างนี้มันก็ เหมือนกับจิ้งจกทักอะนะ ไม่เอา ก็เหมือนกับถ้าเราเป็น คนแพ้นู่นแพ้นี่บ่อยมากๆกินกุ้งแล้วเป็นลมพิษอย่างเนี้ย เขาเป็น ตัวที่บอกเลยว่าไม่ฉีด Messenger RNA เป็นอันขาดเลย นะ อ่ะวันนี้จบแค่นี้เดี๋ยวเข้าเด็กใจใครญี่ปุ่นวรรณกรรมผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีครับ